ซึ่งท่านก็วันนี้ก็กลับมาร่วมงานเกษียณราชการผู้เจริญค่ะ
พอวิเชียร
คุณครูน้ำค้างนะคะคันพิชาผู้เจริญขอเรียนเชิญค่ะ
เพราะโรงเรียนวัดไผ่ดำอำเภอบางเปรี้ยว ตอนนี้กำลังอยู่ในพิธีมอบของที่ระลึกในโอกาส
และลำดับต่อไปนะคะเป็นของที่ระลึกจากคุณครูสวลีถุงพันธ์ค่ะ
สารสายใหญ่เกษียณรวมใจ คุณครูพันธิชา
ครับ ลำดับถัดไปขอเรียนเชิญคุณหมอรุ่งเรียนเชิญผอ.สมหวัง
สุจินดาลามกิจจา
รักษาราชครับ
หมอรุ่งโรจน์ลามกิจจา
เป็นของที่ระลึกจากคุณครู วรค่ะ
ครูภัทรมาศบ้านท่ากอ
ขอเรียนเชิญคุณครูสุกัญญาเจอธวัชชัยโพงามครับ
ตัวแทนจากผู้บริหารเขตอำเภอท่าตะเกียบค่ะ
ตัวแทนจากธรรมรัฐใหม่
และต่อจาก
ครูนรมนพื้นยินดี
นี้เป็น
ผอ.
ท่านผู้อำนวยการเกชากลิ่นเพ็งนะคะท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสนามชัยเขตนะคะ
เกชา กลิ่นเพ็ง
ลำดับถัดมาขอเรียนเชิญท่านผอ.สินชัยเทพารักษ์ครับ
ตัวแทนผอ.สุราช กุลาวันขุมเงิน
เรียนเชิญท่านผอ.สินชัย
ผอ.สินชัยเทพารักษ์ โรงเรียนบ้านกม.7
เดียวดีเจ
คุณจ้อย
ผู้เฒ่าผู้เฒ่า นะครับ ลำดับถัดไป
คุณสุรเดชประธานสภาอบต.คลองตะเกาผอ.นิรันดร์เรือนอิน โรงเรียนบ้านร่มโพธิ์ทอง
อ๋อของเราเลย
วันนี้ของที่ระลึกกันมาอย่างอุ่นหนา
ครูพิธีกรแล้วก็ดีเจพระสุ
ฝาข้างเลยนะคะที่ระลึกนะคะให้กับคุณแม่บ้านของเราคุณประโยค
พอดีเขาเรียกผมขึ้นไปพอดี ตามหลังพี่
จากกรรมการสถานศึกษานะครับ
และลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการมอบของที่ระลึกนะคะ
กรรมการสถานศึกษาทั้งหมดนะครับ
ให้แก่ท่านทั้งสองท่านที่เกษียณอายุราชการในค่ำคืนนี้สำหรับท่านคณะโรงเรียนบ้านทุ่งสายด้านบนเวทีค่ะ โรงเรียนบ้านทุ่งสายทุกท่านนะคะขอเรียนเชิญค่ะด้านบนเวทีนะคะเรียกได้ว่าเป็นของที่ระลึกนะคะจากคณะครูและก็คณะกรรมการสถานศึกษาทุกท่านนะคะที่ร่วมกันเรียกได้ว่าวันนี้นะคะวันเกษียณอายุราชการทั้งสองท่านนะคะก็คงจะยุติการทำงานไว้เพียงเท่านี้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะคณะครูร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาจึงได้มีของที่ระลึกนะคะให้กับท่านทั้งสองท่านนะคะเชื่อว่าเมื่อท่านเห็นของชิ้นนี้เมื่อไหร่นะคะท่านจะจดจำโรงเรียนบ้านทุ่งสายตลอดไป นะคะ
แอบอิจฉาท่านเล็ก สำหรับของที่ระลึกชิ้นสุดท้าย
ค่ะ
เพราะตอนนี้
ค่ะ
ราคาพุ่งมากครับตอนนี้
<laughs> แต่ว่าท่านก็คงจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงจะพุ่งเท่าไหร่
ใช่ใช่
ก็ไม่ยอมให้ไปไหนแน่นอนนะคะ
เป็นของที่ระลึกอันทรงคุณค่าครับ
ใช่ค่ะ อืม
ขอบพระคุณทุกท่านแทนท่านทั้งสองด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ